สวัสดีครับท่านดำรงครับผมก็ ในวันนี้นะครับรายการเสียงจากธรรมชาตินะครับ ก็ได้มาพบคุยกับท่านดำรงพิเดชนะครับหัวหน้าพรรคทวงคืนผืนป่าประเทศไทยนะครับผมก็วันนี้เรามาคุยถึงเรื่องปัญหา อดีตเดิมๆดีกว่า แล้วก็พูดถึงอนาคตนะครับ จากท่านดำรงก็อยากจะทราบแนวทางนะครับว่าปัญหาการบุกรุกป่าเนี่ยในเมื่อตั้งแต่สมัยอดีตตั้งแต่ก่อนไม่ว่าจะเป็นก่อนท่านดำรงเป็นอธิบดีนะครับ แล้วก็มีปัญหาอะไรต่างๆที่ยืดเยื้อมาโดยตลอดเนี่ยมันมีมันมีต้นเหตุมาจากไหนครับ
คืออย่างนี้ผมเท้าความนิดนึงไอ้ปัญหาการบุกรุกป่าของประเทศไทยเนี่ยมันมีมานานแล้ว เนื่องจากคนประชากรเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นที่ทำกินมันต้องการมากขึ้น อันนี้ปัญหาคือการเมืองเมื่ออดีตเนี่ยมันเขาเรียกมติ มีการผ่อนผันให้จับกุมแต่สมัยปีหนึ่งแปด สองห้าหนึ่งแปดสมัยหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเป็นนายกให้ผ่อนผันการจับกุมผู้บุกรุกป่าสงวนแห่งชาติ
ครับ
ก็เรื่อยมาก็ยังไม่ยกเลิกก็ปล่อยกันไปอย่างเงี้ย บางคนก็รู้มั่งไม่รู้มั่ง ผ่อนผันไม่ผ่อนผันไม่รู้แต่ว่าเจ้าที่ของรัฐจะรู้กันว่าถ้ารอการจับกุม
ครับ
ก็ลุกกันไปไม่จบไม่สิ้นจนกระทั่งมาถึงจุดหนึ่งเรียกว่ามติสามสิบนสี่ เราจะใช้เป็นตัวแบ่งว่าใครมาก่อนมาหลังการมาอยู่ก่อนในพื้นที่ทำกินระหว่างป่ากับคน
ครับ
ปัจจุบันก็ใช้อันเนี้ยแต่มันยังทำไม่หมดเพราะงบประมาณแต่ละปีได้น้อยมากที่จะแบบ พิสูจน์สิทธิ์กันเนี่ย ทีนี้ปัญหาคือว่าพิสูจน์สิทธิ์แล้วเนี่ย จะเอาเขาไปอยู่ที่ไหนมาก่อนก็ไม่ออกมาหลังก็ไม่ออก
ครับ
ก็ผมบอกว่าแนวทางของผมถ้าเป็นพรรคผมวันนี้ผมจะดำเนินการว่าหนึ่งไปสำรวจพื้นที่สปกเนี่ยที่เอาไปจากกรมป่าไม้สามสิบกว่าล้านไร่เนี่ย เปลี่ยนมือไปทั้งหมดกี่ไร่ผมเชื่อเกือบยี่สิบล้านไร่วันนี้เปลี่ยนมือไปอยู่ในทุน
ครับ
ไอ้สสกอีกล้านหนึ่งล้านแปดแสนกว่าไร่ประมาณเกือบแปดแสนไร่เปลี่ยนมือเอาไอ้พื้นที่อย่างนี้ที่เปลี่ยนมือเนี่ยที่กฎหมายเขาบอกถ้าเปลี่ยนมือแล้วจะต้องดึงกลับมาเป็นของรัฐตามเดิมตามกฎหมายแต่ฉบับสปกสตกเนี่ย
ครับ
เอามากองกลางก่อนโดยให้อบตเป็นผู้ดูแลในพื้นที่นั้นๆและเอาราษฎรที่อยู่เข้าไปทำกินหลังประกาศเขตป่าเนี่ยที่จะต้องออกมาทำกินก็อยู่บริเวณใกล้เคียงกันนั่นแหละ ไอ้ส่วนที่อยู่ก่อนแล้วเนี่ยไม่ออกก็อยู่ทำกินไปแต่จะออกมาก็จัดสรรมา
ปัญหาเรื่องนี้เนี่ยท่านดำรงทราบมาก่อนตั้งแต่ดำรงตำแหน่งอธิบดีหรือเปล่าครับ
ก็ทราบนะแต่นโยบายของรัฐบาลไม่เคยมองเรื่องนี้มีแต่จะเอาป่ามาแจกไปแจกสตกสปกแจกกันอยู่อย่างเงี้ยแต่ไม่เคยไปสำรวจทบทวนไอ้ที่แจกไปแล้วเนี่ย
ครับ
มันเปลี่ยนมือไปกี่ราย ทีนี้ไอ้การบุกรุกเนี่ยของราษฎรบุกรุกป่าแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันอย่างภาคใต้เนี่ยคุณไปดูป่าสงวนเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไปปลูกยางพารากับปาล์มน้ำมันกับทั้งนั้นแหละ
ครับ
ป่าสงวนนี่แทบจะมีเหลือเหลือแต่แผนที่ ส่วนภาคเหนือก็เป็นการบุกรุกตั้งแต่ยอดเขาลงมาชาวเขาบ้างอะไรบ้างที่สูงปลูกกำลังปีพืชพืชผักก็ไปอีกสไตล์หนึ่ง
ครับ
ส่วนภาคอีสานการบุกรุกก็ไปอีกอย่างหนึ่งจากที่ราบขึ้นบ้างเจาะบ้างนิดหน่อยตอนนี้ก็หนักเรื่องยางพาราเริ่มเข้าไป
ครับ อืม
ส่วนภาคกลางก็แน่นอนส่วนใหญ่พวกยางพาราทำไม้เผาพืชไร่ทำปลูกอะไรไปก็เป็นลักษณะอย่างนี้
ครับ งั้นปัญหาเรื่องของอ่าล่าสุดนี่ที่เป็นประเด็นนะครับ ก็คือเรื่องของรีสอร์ทนะครับเขามีเขามีวิธีการบุกรุกอ่าในแนวไหนฮะ
คือรีสอร์ทเนี่ยถามว่าเขาไปผู้รายแรกไหมไม่ใช่
ครับ
เหมือนที่วังน้ำเขียวเนี่ยเขาก็ไปซื้อต่อคนคนชาวบ้านเนี่ยเขาไปบุกรุกทำของทำกินอะไรต่างๆเนี่ยระหว่างรอการพิสูจน์สิทธิ์เนี่ย
อืม ครับ
เขาก็ขายต่อ
ขายต่อ
ตอนนี้ปัญหาเจ้าที่ของรัฐแต่แรกเนี่ยไม่จับกุมแต่แรก
อืม
อาจจะด้วยอิทธิพลการเมืองเรื่องอะไรแล้วก็ไม่รู้แหละ
ครับ
ก็อยู่กันมาชินกันมาเห็นคนนี้อยู่ได้กูอยู่ได้คนนั้นอยู่ได้แล้วที่ไปประกาศเดี๋ยวก็ยกเลิกแนวต่างๆแล้วก็มีกลุ่มต่อต้านสู้ต้องยกเลิกแนวต่างๆ
อย่างนี้หมายความว่าเจ้าของรีสอร์ทเองที่เข้าไปซื้อก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ได้
ทราบ
แต่ของถูก
ครับ
และมั่นใจว่าอนาคตทำเรื่องเช่าได้แต่กฎหมายอุทยานมันไม่เกิดช่องว่างไม่มีมันมีทางทำได้
อืม ครับ
แต่ต้องทำให้กลับสู่สภาพดังเดิมกฎหมายอุทยานเขาตายตัวไม่มีทางเช่าได้ทำอะไรได้
ครับ แล้วเรื่องที่จะให้เช่าทำอุทยานนี่ต้องแก้พระราชกฤษฎีกานี่ถามจริงๆว่าทำได้ไหมครับ
คือถ้าทำมันทำได้ไหมแต่ประชาชนเขายอมไหมล่ะคุณเป็นรัฐบาลวันนี้
ครับ
เจ้าของรีสอร์ทมีกี่รายแต่เจ้าของประเทศทรัพยากรในคนจำนวนเท่าไหร่เขายอมไหมล่ะคุณจะเอาไหนวันนี้ลองคุณลองแก้สิเสียงก็หึมเลยแหละ
ครับ ครับ จากวันนี้ที่เราได้ทราบกันนะครับ ก็คือเอ่อเรื่องของการให้เช่าเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่ทำได้ยากหรืออาจจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ
อ่า ไม่มีทางหรอก คิดได้แต่ทำไม่ได้
ครับอ่ะอีกเรื่องหนึ่งก็คือปัญหาที่ในช่วงที่ท่านดำรงพิเดชดำรงตำแหน่งอยู่นะครับเป็นอธิบดีเนี่ยก็มีการรื้อถอนแล้วก็ทำลายนะครับรีสอร์ทเนี่ยแล้วก็สร้างความขัดแย้งกับชาวบ้านนะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยท่านดำรงพิเดชก็มีวิธีดำเนินการแก้ไขหรือเจรจากับชาวบ้านยังไงครับ
คืออย่างนี้อย่าไปบอกขัดแย้งเลย
ครับ
ทุกอย่างมันจบที่ศาลไปแล้วขบวนการที่ทำเขาชี้มูลเขาบอกคุณผิดคุณต้องออก
ครับ
ผมไปเนี่ยผมปฏิบัติตามคำสั่งของศาล
ครับ
ในเมื่อศาลตัดสินแล้วทุกคนต้องยอมรับเคารพคำสั่งตัดสินของศาล
ครับ
ก็ต้องจบ
อืม
ใช่ไหมฮะมันต้องเป็นมาตรฐานกันทั่วประเทศ
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณจะบอกคุณไม่ผิดได้ไงอ่ะคุณต้องออกตามคำสั่งของศาลเขาจับคุณดำเนินคดีคุณ
ครับ มีมีวิธีประนีประนอมที่จะมาเป็นเป็นมิตรกันได้ไหมครับ
คือเราต้องดูว่ามันเป็นอะไรยากจนผมก็ไม่จับชาวบ้านที่ยากจนทำกินก็ทำกินอยู่กันต่อไปแต่อย่าไปบุกรุกเพิ่มเติม
ครับ
ที่เราจับเนี่ยจับจากรีสอร์ทที่เปลี่ยนมือเปลี่ยนจากซื้อต่อเข้ามารู้ก็รู้มันผิดกฎหมายก็ซื้อต่อมาสร้างลงทุนสร้าง
ครับ อ่ะอ่ะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเอ่อส่วนของการบริหารจัดการเองเนี่ยของอุทยานเองในในแต่ละพื้นที่ที่มีปัญหาข้อพาดพิงเนี่ยนะครับ ก็เอ่ ท่านดำรงพิเดชคิดว่าตรงไหนเป็นจุดบกพร่องบ้างครับ
จุดบกพร่องหัวหน้าอุทยาน ผมต้องบอกการแต่งตั้งบุคคลไปดำรงตำแหน่งหัวหน้าหน่วยงานสนามเนี่ย ถ้าคุณผ่านการซื้อขายตำแหน่งหรือฝากเข้าไปเนี่ยคุณบริหารลำบากไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ถ้าคุณเลือกไปเองรู้ประวัติเด็กคนนี้เข้าไปอย่างนี้ไม่ไปเอาตังเขาไม่รับเด็กฝากคุณชนะไป
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณบริหารเพราะเด็กไม่ต้องมาพะวงคุณเสียเงินเข้าไปเขาต้องไปหาสิ่งที่ชดเชยเงินที่เขาเสียมา
อืม อ๋อ
เห็นไม้เขาก็เอาไม้เห็นปลาเขาก็เอาปลา ก็เป็นอยู่อย่างเงี้ยวัฏจักรเดี๋ยวเขาไปโกงอุทยานทำตั๋วเทียมมั่งทำอะไรมั่ง
อืม
มันก็เป็นอยู่อย่างเงี้ยมันมันจบไม่สิ้นไง
แล้วมีวิธีแก้ไขไหมครับ
ก็ขึ้นอยู่อธิบดี ได้จิตสำนึกคนเป็นอธิบดีว่าจะเลือกทางเดินยังไงแต่ละคนไม่มีใครบังคับได้นอกจากสังคมตรวจสอบเอง
อ้าวแล้วแล้วถ้าอย่างนี้ถ้าเกิดหัวหน้าอุทยานมีการโกงกินหรือมีการสัมปทานป่าไม้อย่างนี้เป็นต้นเอายกตัวอย่างนะฮะ
เนี่ย อ่า
อ่าก็ก็มีจะมีวิธีจัดการยังไงครับท่านดำรง
ก็ภาคสังคมไง เช่นสื่อมวลชนสื่อมวลชนไงเป็นข่าวคนนู้นร้องเรียนมาคนนู้นร้องเรียนอันนั้นน่ะนั่นได้
ครับ
อธิบดีเองเนี่ยตามหลักเขามีหน้าที่โดยตรงแต่ถ้าเขาสมรู้ร่วมคิดด้วยเขาทำได้ไหม
อืม
ร้องมาเขาก็ที่ทิ้ง
ครับ
แต่ถ้าอธิบดีเขามีจุดยืนชัดเจนไอ้นี่ไม่ชอบเขาเอามาประจำกรมก่อนตั้งกรรมการสอบใครกล้าไหมล่ะ
ครับ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งก็คือปัญหาอาจจะตอบสั้นๆนะครับแต่ก็คือต้นตอของปัญหานะครับที่ท่านดำรงได้แจ้งมานะครับ อ่ะอันนี้ขอยาวๆหน่อยนะครับเป็นเรื่องของอนาคตของป่าไม้เมืองไทยเนี่ยนะครับมีแนวโน้ม ยังไงบ้างครับท่านดำรงครับ
คือถามว่าอนาคตเมืองไทยไหม
ครับ
ผมถามว่าน่าห่วง เพราะความเจริญมันบุกรุกตลอดยิ่ง เอ อี ซี นี่ยิ่งไปใหญ่ยิ่งจะตัดถนนนะนู่นจะนี่เนี่ยวันนี้คนผมบอกมันมากขึ้นแต่ที่มีจำกัด
อืม ครับ
พยายามหาวิธีที่จะเอาป่ามาใช้ประโยชน์ ใช้พื้นที่ดินป่ามาใช้ประโยชน์หาวิธีซอกแซก
ครับ อืม
คือรัฐบาลเนี่ยเขาก็คำนึงฐานเสียงทุกรัฐบาลไม่ใช่รัฐบาลนี้
ครับ
ประชาชนชนบทก็ต้องการขยายที่ทำกินกำนันผู้ใหญ่บ้านก็เป็นหัวคะแนนทั้งนั้น ก็เป็นวัฏจักรอยู่อย่างเงี้ย
อืม
ไม่จบไปสิ้นหรอกเพราะนั้นการลุกป่าก็มีเรื่อยๆ
อย่างนี้ก็ทำให้ ครับ
ไอ้สิ่งก่อสร้างเขื่อนก็ตามมาติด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 ทีละแสนไร่สองแสนไร่
ครับ
แล้วจะไปเหลืออะไร ป่าก็ไม่ปลูกทุกวันนี้แค่รักษาของเดิมก็ยังรักษาไม่ได้มาอยู่มาตัดกันโคมความโคมความทั่วประเทศ
ครับ อืม
ผมดูที่ว่ารัฐบาลดูแลไหมทุกวัน
ครับ
พูดถึงไหมเรื่องนี้ไหม
ครับ
อุปกรณ์การดำเนินการของหน่วยงานสนามเจ้าที่เขาเนี่ยอาวุธพอไหมงบประมาณพอไหม ถามที่ได้รับกันไหม ผมเป็นอธิบดีมาปีที่แล้วเนี่ย ผมของงบประมาณเพิ่มเติมในการที่รักษาทรัพยากรธรรมชาติไม่ว่าเป็นอาวุธไม่ว่างบประมาณไม่ได้
เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ถามว่าอนาคตป่าไม้เมืองไทยก็ขึ้นอยู่กับ เรื่องของคนกับการบริหารจัดการ
ใช่ของอธิบดีไง
ครับ ครับ อ่ะเป็นอีกเรื่องหนึ่งถ้าเกิดว่าอนาคตเราจะมีการ ฟื้นฟูไม่ว่าจะผืนป่าที่ถูกทำลายนะครับแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นต้นน้ำนะครับอุทยานต่างๆที่มีการบริหารจัดการซึ่งเราสิ่งเหล่านี้นอกจากตัวอธิบดีเองเนี่ยท่านดำรงพอจะแนะนำได้ไหมครับขอขอเป็นคำแนะนำครับผม
คืออย่างนี้วันนี้การปลูกป่าเนี่ยอย่าไปพึ่งรัฐ วันนี้เราต้องมองภาคเอกชน
ครับ
ในเมื่อภาคเอกชนเนี่ยเขาอยากจะมีที่อยู่อาศัยกลางป่ากลางดอยสูงแต่เข้าไปไม่ได้ผิดกฎหมายเนี่ยเราก็หลีกเลี่ยงซะเช่น คุณบริจาคปลูกพันไร่
ครับ
ให้เนื้อที่ใช้สอยร้อยตารางวาใช้ประโยชน์นะไม่ใช่ให้เลยนะ
ครับ
เช่นคุณจะไปสร้างบ้านพักก็เหมือนหน่วยราชการสร้างที่ทำการอย่างเงี้ย
ครับ
ไปสร้างสำหรับติดตามผลงานในการปลูกป่าปลูกแล้วก็ดูแลอีกสิบปี ให้เขามีที่พักผ่อนเสร็จภารกิจก็จบเป็นของรัฐต่อไป
ครับ
ไม่งั้นรัฐเข้าไปปลูกป่ารัฐก็ต้องสร้างที่ทำการเหมือนกันแบบนี้
ครับ
เพราะนั้นการส่งเสริมในเมื่อรัฐไม่มีตังค์ให้เอกชนที่เขาเงินเยอะแยะเขาไม่แยะเขาอยากจะปลูกป่าและสร้างบ้านพักที่ทำการเขาแต่ต้องอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ของหัวหน้าหน่วยงานสนามว่าสร้างแบบไหนไม่ขัดต่อธรรมชาติอะไรต่างๆอย่างเงี้ย
อืม ครับผมอ่ะ โอเคครับผมนี่คือคือเรื่องของอนาคตของป่าไม้เมืองไทยนะครับที่เราจะต้องให้ความสำคัญนะครับแล้วก็ เดี๋ยวสุดท้ายนี้ก็ต้องขอให้ท่านดำรงอวยพรให้รายการเสียงธรรมชาติด้วยครับผม
ก็เป็นรายการที่ดีนะทุกวันนี้ไอ้เรื่องธรรมชาติต่างๆเนี่ยมันกำลังมีผลกระทบต่อบ้านเมืองอย่างใหญ่หลวงไม่ว่าอะไรทั้งสิ้นน้ำท่วมฟ้าแล้ง ควันหมอกควันเนี่ยเพราะนั้นรายการต่างๆอย่างเงี้ยมันเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมของชาติ
ครับ
นะและเป็นเรื่องที่ดี เป็นการช่วยเหลือประเทศโดยทางอ้อมคือจะไปพึ่งรัฐบาลอย่างเดียวไม่ได้หรอกนะเรื่องสื่อพวกนี้เป็นเรื่องสำคัญก็ขออวยพรให้เจริญก้าวหน้าไปเรื่อยๆนะเป็นการช่วยเหลือประเทศชาติอีกทาง
ครับ ขอบคุณครับผมก็เดี๋ยวติดตามกันในสกู๊ปช่วงต่อไปครับผม